สวัสดีครับชาวเพื่อนหมีทุกคน วันนี้เพื่อนหมีจะมาเล่านิยายเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วนะครับก่อนอื่นเพื่อนหมีต้องฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เพื่อนหมีกันด้วยนะครับเนื้อหาในคลิปนี้จะอยู่ในนิยายเล่มที่ สิบเก้า บทที่สองเปิดศึกใหญ่ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วพวกมิลิมสัมผัสได้ถึงอีกฟากของแผ่นดินแย่เลยแฮะไอ้นั่นนะท่ามกลางทุกคนที่หน้าซีดและพูดไม่ออกคาริออนเป็นคนแรกที่พึมพำออกมาแผ่นดินและท้องฟ้าถูกกลบไปด้วยแมลงฝูงใหญ่พลังอันรุนแรงนั้นเกินคาดเดาความอันตรายนั้นเหนือจินตนาการนั่นมันแปดในสิบสองกองกำลังแมลงของราชาอสูรเซลานุสแย่ที่สุดเลยนะคะสิบสองขุนพลแมลงที่เซลานุสไว้ใจเล่นรวมพลมาแบบนี้โอเปร่าผู้หายจากอาการป่วยมาหมาดๆพูดกับคาริออนเช่นนั้นการปฐมพยาบาลของพวกมิลิมเป็นผลทำให้ตอนนี้โอเบล่าเธอได้ฟื้นคืนพลังกลับมาเต็มเปี่ยมโอเบล่าตัดสินใจแน่วแน่ที่จะเข้าร่วมศึกชี้ชะตาด้วยอยากจะล้างแค้นมิคาเอลที่ทำลายลูกน้องสุดที่รักของตนเองไปด้วยแม้กระนั้นเธอยังถึงกับพูดไม่ออกเมื่อเห็นภาพฝูงแมลงหน้าสะพรึงกลัวคืบคลานอยู่เบื้องหน้าเรียกว่าปกติไม่ถูกกับแมลงอยู่แล้วมิเช่นนั้นเธอคงไม่ถึงกับอ้อนวอนซาลาริโอให้เสนอชื่อตัวเองเป็นผู้รับผิดชอบมังกรโลกวินาศที่อันตรายกว่ากันนักล็อกเรื่องหลังบ้านเอาไว้ทีหลังตอนนี้ไม่ใช่เวลามาหนีความจริงมิลิมพูดขึ้นมาว่านี่เฟใช้ดาโกโนวาพลังมังกรดาราเพลิงเป่ากระจุยไปเลยได้ไหมพอได้ยินแบบนั้นเฟก็คุ้นคิดว่านั่นสินะความคิดนั้นไม่เลวเลยทีเดียวโอเปร่าเองก็มองมิลิมด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความคาดหวังซื่อมาว่าอนุญาตได้ไหมหากแม้แต่เฟก็ไม่ชอบแมลงเหมือนกันมติเห็นชอบคงเป็นเอกฉันท์แบบไม่ต้องสงสัยทว่าเฟกับยังคงคอยท่าใช่เพราะมีเหตุผลคัดค้านเป็นพิเศษเธอเพียงแต่สังหรณ์ใจไม่ดีเท่านั้นเองเปิดด้วยการโจมตีขั้นรุนแรงสุดในแง่ของยุทธวิธีมันก็ยังไงยังไงอยู่นะขณะที่ยังไม่รู้พลังของศัตรูแน่ชัดแบบนี้ไปแบไตให้เขารู้มันจะดีเหรอเฟพูดกำกวมพร้อมกับคัดค้านแนวคิดของมิลิมไปด้วยด้วยความที่มีศัตรูจำนวนมากการให้มิลิมกวาดล้างจึงฟังดูน่าสนใจแต่เฟมองว่าพวกเธอไม่ควรประมาทให้กับอินเซกเตอร์เหตุผลเป็นเพราะเธอรู้จักเซกิออนเฟเคยสู้กับอาปิโตะอินเซควีนราชินีแมลงก็จริงแต่เธอก็ได้ศึกษาสถานการณ์การต่อสู้ระหว่างคาริออนกับเซกิออนมาแล้วตัวเธอนั้นเป็นมนุษย์มารที่อาปิโตะหมายหัวเพราะดันไปชนะเธอในนาทีสุดท้ายแต่เฟก็คิดว่าเซกิออนอยู่ในมิติที่ต่างออกไปและศัตรูในครั้งนี้คือเผ่าพันธุ์เดียวกับพวกเซกิออนนั่นเองว่าตามตรงข้าอาจจะกังวลมากเกินไปก็ได้แต่อย่าประมาทศัตรู มากจะดีกว่านะ เฟพูดเช่นนั้นไม่มีใครหัวเราะเยาะเธอว่าอ่อนแอเลยกลับกันคาริออนดันเห็นด้วยกับความคิดเห็นของเฟซะอีกไม่หรอกข้าเห็นด้วยกับเฟนะจะดูถูกลางสังหรณ์แบบนี้ไม่ได้หรอกนะตัวข้าเองก็รู้สึกว่าเราควรเตรียมความพร้อมให้รอบคอบกว่านี้จะดีกว่ามิลิมน่ะไม่น่าเป็นห่วงนักหรอกแต่ตอนนี้เรามาลองจู่โจมแบบซึ่งซึ่งหน้ากันจะดีกว่ามิดเลเองก็ร่วมวงด้วยเขากล่าวว่าอืมจุดที่ยากก็คือจำนวนเยอะไปหน่อยแต่รู้สึกว่าความแข็งแกร่งในแต่ละตัวน่าจะอยู่ในระดับบนๆของแรงบีถ้าขยี้พวกแมลงแรงเอที่เหมือนจะเป็นผู้บัญชาการได้ที่เหลือก็แค่ฝูงนกฝูงกาเพราะเห็นความแข็งแกร่งได้อย่างชัดเจนจึงพบเป้าหมายได้ไม่ยากอาจจะหวานหมูกว่าที่คิดเอาไว้ก็ได้นะครับมิดเลพูดเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องจากเกณฑ์ของตัวเองออกมาเสร็จสับเช่นนั้นแบบนั้นเรียกว่ายุทธวิธีไม่ได้หรอกนะเฟคิดแต่เธอก็นึกขึ้นมาได้ว่าพวกลูกน้องของมิดเลน่าจะชินกับท่าทางไม่รอบคอบของเขาอยู่แล้วจึงกลืนคำนั้นลงไปถ้างั้นพวกเราจะจัดการกับพวกที่บินอยู่บนท้องฟ้าเองพวกแมลงที่อยู่บนพื้นก็ฝากท่านมิดเลด้วยแล้วกันเฟกล่าวเช่นนั้นเธอยุติบทสนทนาราวกับจะบอกว่าเอาอย่างไรก็ได้ต้องฝากมิดเลคนเดียวแล้วละส่วนกองกำลังนักรบของข้าจะจัดการกวาดล้างระดับผู้บัญชาการให้แขนขาที่ไร้สมองท่าทางจะเป็นคู่ซ้อมให้กับทหารหน้าใหม่ได้พอดีเลยคาริออนบอกเช่นนั้นตามมาด้วยมิดเลที่บอกว่าอืมแบบนั้นก็ช่วยได้เยอะเลยถึงข้าจะเป็นคนพาเข้าเรื่องแต่จะให้นักบวชออกไปแนวหน้ามันก็ออกจะผิดที่ผิดทางนิดหน่อยละนะคาริออนพูดเหมือนจะบอกว่ามันช่วยไม่ได้ส่วนมิดเลก็เห็นด้วยพร้อมกับหัวเราะเชิญเจือนเมื่อมองการสนทนาของพวกเขาโอเบล่าก็คิดว่าไม่ได้ผิดแค่นิดน้อยแต่พลาดมาตั้งแต่พื้นฐานเลยต่างหากด้วยความฉลาดเธอจึงไม่ได้เอ่ยสิ่งที่คิดออกไปแล้วพูดแค่ว่าข้าจะเป็นคนคุ้มกันท่านมิลิมเองจากนั้นมิลิมก็หัวเราะพร้อมประกาศปิดท้ายว่าว้าฮ่าฮ่าฮ่าข้าคาดหวังผลงานของพวกเจ้าในฐานะจตุรเทพราชันของข้าอยู่นะท่าทางเบิกบานเหมือนเช่นเคยเฮ้ยเฮ้ยที่บอกว่าจตุรเทพราชันน่ะพูดจริงงั้นหรือคาริออนกล่าวถามเฟเองก็พูดว่ามิลิมเจ้ารับอิทธิพลจากริมุรุมากเกินไปแล้วนะเป็นตำแหน่งธรรมดากว่านี้ที่ไม่ใช่จตุรเทพราชันก็ได้นี่นะแต่ทว่ามิลิมก็บอกไม่เอาจตุรเทพราชันแหละดีแล้วข้าคิดมาตลอดเลยว่าการที่ริมุรุมีจตุรเทพราชันอยู่คนเดียวน่ะมันขี้โกงจะตายไปพอมิลิมกล่าวเช่นนั้นคาริออนก็บอกว่าเอาเหอะข้าไม่ติดอะไรก็ได้ตามมาด้วยมิดเลที่บอกว่าข้าด้วยปล่อยให้เป็นแบบที่ท่านมิลิมต้องการเราก็แค่ทำตามนั้นส่วนโอเปร่าก็บอกว่าความจริงแล้วข้าชอบนะคะเหมือนได้รับการยอมรับเลยรู้สึกดีใจด้วยค่ะส่วนเฟก็บอกว่าอะไรกัน งั้นข้าที่คัดค้านอยู่คนเดียวก็เหมือนเป็นตัวร้ายนะสิ เอาอย่างนั้นก็ได้ตามนั้นเลยแล้วกัน ปิดท้ายด้วยการที่เฟยอมอ่อนข้อให้เช่นนั้น กลายเป็นข้อตกลงร่วมไปโดยปริยาย กองกำลังของมิลิมเรียงแถวเตรียมพร้อมอยู่เบื้องหน้าศัตรูต่างภพจำนวนรวมนั้นมีขนาดใหญ่ที่สุดในหมู่ออกตาแกม เนื่องจากขยายขึ้นด้วยการรวมอาณาจักรของอดีตจอมมารทั้งสามเนื่องจากคาริออนกับเฟวิวัฒนาการเป็นมิลเลียนคลาสหรือยอดฝีมือผู้ลืมตาตื่นจึงมีการปรับองค์กรใหม่คาริออนเข้ารับตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกในฐานะจอมทัพและได้รับมอบหมายให้สั่งการพลทหารทั้งหมดเฟเป็นหัวหน้าองครักษ์รับผิดชอบอารักขามิลิมโดยตรง มิดเลทำหน้าที่นำกองกำลังนักบวชสนับสนุนแนวหลังในฐานะหัวหน้านักบวช ส่วนโอเบล่าที่เพิ่งเข้าร่วมนั้นเป็นนักกลยุทธ์จึงรับหน้าที่ร่างแผนการรบสี่คนนี้คือจตุรเทพราชันที่มิลิมภาคภูมิใจ อันดับแรกที่จะนำเสนอก็คือทัพหลักนำโดยคาริออนกองอัศวินเหินหัวหน้าหน่วยได้แก่สเฟียรองหัวหน้าหน่วยได้แก่ฟอร์บิโออดีตหน่วยนักรบราชาสรรพสัตว์เป็นผู้นำผู้รอดชีวิตของกองทัพเครแมนและบรรดานักรบของอาณาจักรสัตว์ในฐานะนายพันจำนวนของกองรบคือหนึ่งร้อยเพียงเท่านั้นก็เท่ากับกองกำลังทหารนับแสนเมื่อรวมกับการออกคำสั่งของคาริออนจะประกอบขึ้นเป็นกองกำลังที่ไร้ซึ่งความหวาดกลัวลำดับต่อมาก็คือทัพอารักขาของมิลิมมีเฟเป็นผู้นำทัพโดยตรงในฐานะหน่วยรบสุดยอดปัญญาชนลูเซียกับแคลร์ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะรองผู้บัญชาการคอย support เฟซึ่งเป็นผู้บัญชาการเหล่าอัศวินทางอากาศควบกริฟอนสัตว์อสูรบันเหินลูกของเสือที่เฟเลี้ยงทะยานออกไปจำนวนนั้นมีมากถึง สามพัน นายนำทัพโดยกลุ่มปีกสวรรค์ซึ่งคอยรับใช้อยู่ข้างกายเฟแต่ละทัพประกอบด้วยทหารตั้งแต่สิบถึงสามสิบนายกริฟฟอนเป็นสัตว์อสูร rank B บวกแต่ด้วยความที่คาริออนฝึกฝนพวกมันมากับมือความแข็งแกร่งจึงดีดขึ้นไปถึง rank A ลบหนำซ้ำผู้ขี่แต่ละคนของหน่วยองครักษ์สกายควีนราชินีแห่งท้องนภาและนักรบหัวกะทิของอาณาจักรสัตว์ที่รวมตัวกันมาแต่ละแห่งยังทำให้กองกำลังรบโดยรวมอยู่เหนือกว่า rank A นอกจากนี้การลืมตาตื่นของเฟยังส่งผลกระทบไปถึงกลุ่มปีกสวรรค์ทำให้ความแข็งแกร่งของแต่ละคนเทียบเท่ากับชนชั้นสูงระดับ rank A และยังมีคนที่ทัดเทียมกับ rank A พิเศษอยู่ด้วยถือเป็นกำลังรบที่ทรงพลังเอาเรื่องเลยทีเดียวกองกำลังที่มีคนอยู่เหนือ rank A สำหรับโลกใบนี้นับเป็นสัดส่วนใหญ่ที่สุดแล้วแม้ทหารที่แข็งแกร่งจะมีเพียง สามพัน นายแต่พวกเขาก็เป็นเหล่ายอดฝีมือที่ช่ำชองและรบกลางอากาศได้อย่างง่ายดายด้วยการเคลื่อนไหวที่ความเร็วสูงที่ร่างกายและจิตใจผสานเป็นหนึ่งเดียวกันต่อมาก็คือทีมสุดท้ายกองหนุนหลังที่รวบรวมขึ้นมาอย่างกระทันหันแม้มิดเลจะเป็นตัวแทนทัพทว่าความจริงแล้วเฮอร์เมสเป็นคนสั่งการมนุษย์มารเล่ร่อนทหารรับจ้างเผ่ามนุษย์บรรดาอดีตลูกน้องของเคลแมนกองกำลังผสมประกอบขึ้นจากผู้คนหลากหลายอยู่ภายใต้การดูแลของมิดเลและมีบทบาทในการช่วยเหลือทางการรบผู้คนส่วนใหญ่เคยข้องเกี่ยวกับงานก่อสร้างแต่ละคนแข็งแกร่งระดับ D Dog อย่างดีก็ rank B Bird พื้นเพนิสัยไม่ได้เหมาะกับการต่อสู้พวกเขามีหน้าที่ขนย้ายเสบียงจัดหาอาหารและเป็นทหารแพทย์ที่คอยช่วยเหลือในกองกำลังนักบวชทว่าจำนวนนั้นมีสัดส่วนมากถึง หนึ่งแสน นายและนี่คือกองกำลังของมิลิมซึ่งมีจำนวนทั้งสิ้น สองแสน นายจัดทัพในลักษณะที่กองรบออกหน้าส่วนกองหนุนคอยคุ้มกันนอกจากนี้ยังมีกองหนุนจากเทมเพสมาร่วมด้วยที่สะดุดตาก็คือกองกำลังภายใต้การนำของเกลโดพวกเขาถูกระดมพลมาสร้างนครปราสาทให้กับมิลิมแต่ต้องเข้ามาร่วมศึกป้องกันไปตามระเบียบด้วยเนื่องจากต้องเวียนไปสนับสนุนฝ่ายอื่นจึงไม่ได้อยู่ครบทุกคนมี Yellow Number กองพลสีเหลืองกับ Orange Number กองพลสีส้มรวมตัวกันทั้งสิ้น สามหมื่นห้าพัน นายแม้กำลังรบจะถนัดด้านการป้องกันแต่ก็ยังมี Yellow Number เป็นตัวชูโรงความสามารถทางด้านการรบของเหล่าไฮออกเผ่ามนุษย์หมูป่าพุ่งสูงขึ้นกว่าปกติจากการวิวัฒนาการของเกลโดจำนวนสมาชิกก็เพิ่มขึ้นเป็นหมื่นนายในบรรดานั้นมีคนที่พัฒนาไปถึง rank A ส่งผลให้พวกเขากลายเป็นกองทัพเทียบเท่ากับ rank A ลบอันน่าสะพรึง Orange Number เองก็สั่งสมประสบการณ์ด้านการรบจนเป็นกองกำลังทหารผ่านศึกในปัจจุบันค่าเฉลี่ยคือ rank B Bird เรียกว่าเป็นความแข็งแกร่งอันน่าภาคภูมิใจไม่แพ้กองอัศวินใดๆมิหนำซ้ำหากผนึกเข้ากับสิทธิอำนาจของเกลโดพวกเขายังใช้การป้องกันของกำแพงเหล็กเป็นโล่ป้องกันพันธมิตรได้อีกด้วยหนนี้พวกเขาไม่ได้ไปแนวหน้าแต่รับหน้าที่ป้องกันอยู่ในแนวหลังที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเผ่าฮีริวฝูงมังกรบินซึ่งนำโดยกาบิรุแม้จะมีแค่หนึ่งร้อยนายแต่ก็เป็นกำลังรบอันบ้าบินที่อยู่ในระดับ A พิเศษกันทุกๆคนพวกเขามีแผนการจะเข้าร่วมรบโดยออกอาละวาดได้ตามต้องการขึ้นอยู่กับสถานการณ์สุดท้ายก็คือคาเลล่าและ เอส พี แค่สองคนนี้ก็คาดเดาได้แล้วว่าจะต้องเป็นกำลังรบสุดแสนจะสะพรึง เมื่อรวมกองหนุนนี้เข้าไป จึงกลายเป็นการประชันกับกองกำลังของราชาอสูรแมลงเซลานุส ถึงกระนั้นก็ประมาณการได้ว่าจะต้องเป็นศึกที่หนักหน่วงทีเดียว เหนือสิ่งอื่นใดจำนวนของศัตรูนั้นมากกว่าฝ่ายนี้สิบเท่า เพราะมีจำนวนเกินสามล้าน เหล่าแมลงที่ดิ้นยุกยิกเข้าโจมตีราวกับกรูกันออกมา สงครามได้เปิดฉากขึ้นด้วยประการละชนี้ ผู้เปิดเกมคนแรกได้แก่คาเรล่า ถ้ามิริมไม่ทำงั้นข้าขอออกโรงเอง เธอว่าเช่นนั้น แล้วออกไปข้างหน้าด้วยความคึกคะนอง โธ่ความจริงแล้วข้าอยากจะแสดงพลังที่แท้จริงของข้าสักหน่อย แต่เฟดันคัดค้านเนี่ยแหละช่วยไม่ได้ ทางนี้ยกให้กับคาเรล่าก็แล้วกัน มิริมบอกเช่นนั้น เธอเองก็ไม่ได้คิดจะหยุดคาเรล่า ทั้งสองนั้นกลายมาเป็นเพื่อนซี้กันตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ ความเสียหายโดยรอบเทียบเป็นจำนวนเท่าไม่ได้มันไม่อาจจะประมาณการได้ด้วยปัจจัยหลายๆอย่าง ทว่าทั้งสองคนกลับไม่สนใจเรื่องนั้น พวกเธอยกระดับอานุภาพของกันและกันราวกับจะบอกว่า หากพวกตนสนุกเรื่องนั้นมันก็ไม่มีปัญหาใดๆ ใช่แล้ว อานุภาพ อานุภาพนี่แหละคือความแข็งแกร่ง ความแข็งแกร่งก็คือพลังทำลายล้าง ข้าจะทำลายพวกแมลงสวะให้สิ้นซาก เวทมนต์สุดแกร่งสุด ยิ่งใหญ่ไร้ที่เปรียบ Abyss Annihilation คลื่นทำลายล้างหดสลายแห่งจุดจบ คาเลล่ากล่าวออกมาเช่นนั้น เริ่มต้นด้วยการปล่อยเวทมนต์ที่แข็งแกร่งที่สุดสมกับเป็นคาเลล่า อานุภาพของมันส่งผลให้มวลแมลงหายไปมากกว่าสองล้านตัว ความต่างกว่าสิบเท่าลดลงมาเหลือแค่ระดับสี่เท่าเท่านั้น เมื่อเห็นแบบนี้สีหน้าของทหารผู้ท้อแท้กับกำลังรบที่ต่างกันก็มีความหวังขึ้นมา แม้จะมองเผินๆการกระทำของคาเลล่าจะดูเกินกว่าเหตุ แต่กลับสมเหตุสมผลที่สุดในการยกระดับหรือการสร้างขวัญกำลังใจ ด้วยการลดจำนวนศัตรูก่อนที่จะเกิดการสังเวยชีวิต ความมุ่งมั่นในการรบจึงเพิ่มขึ้น โดยที่ยังสามารถรักษากำลังรบฝั่งตัวเองเอาไว้ได้ ด้วยเหตุนี้สถานการณ์รบจึงได้เปรียบขึ้นมาในพริบตา มันควรจะเป็นเช่นนั้น สังหรณ์ร้ายของเฟกลับแม่นยำ ไม่จริงนะ เจ้านั่นมันปัดเวทมนต์ของข้าไปยังต่างภพแล้ว คาเลล่ากล่าว เอส พี เองก็พูดว่าปัดเวทมนต์ของท่านคาเลล่าไม่น่าเชื่อ แต่ดูเหมือนว่าจะจริง เพราะแบบนี้ไงข้าถึงได้เกลียดพวก insect ในนั้นมีตัวที่ทำให้เวทมนต์ไม่ทำงานอยู่ด้วย สมกับเป็นศัตรูตามธรรมชาติของพวกเราจริงๆ เอส พี บอกเช่นนั้นและก็จริงอย่างที่เขาว่าเวทมนต์ของคาเลล่าถูกเปลี่ยนกระแสพลังด้วย insect เพียงแค่ตัวเดียวเป็น insect ในร่างผู้หญิง ผู้มีปีกเรียวยาวสีลุ้งสวยงาม นามของเธอก็คือพีเลียดหนึ่งในสิบสองขุนพลแมลงที่พกความเป็นต่อแบบตายตัวในเรื่องของเวทมนต์เอาละเอาละนี่ไม่ใช่เวลามามัวชื่นชมนะ มันใกล้เข้ามาแล้วละคุณเกลโด ฝากเรื่องม่านพลังสูงสุดเต็มกำลังด้วยคาเลล่าหุบยิ้มแล้วหันไปสั่งเกลโดเช่นนั้นซึ่งเกลโดก็ตอบว่าเฮ้อเข้าใจแล้วแม้จะมีคำถามแต่เกลโดก็ปฏิบัติตามคำสั่งโดยไม่ปริปากใดๆข้างๆการสนทนาตอบโต้ของทั้งสองคน เอส พี ก็รีบออกเคลื่อนไหวทันทีเธอยังสถานการณ์ด้วย unique skill ผู้เห็นแจ้งผู้มีวิจารณญาณกระจายเวทคุ้มกันของตัวเองเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับม่านพลังป้องกันที่เกลโดกางออกมาจะทำอะไรนะเฟตั้งคำถามเช่นนั้นเมื่อ unique skill เริ่มทำงานท้องฟ้าเกิดการบิดเบี้ยวอย่างประหลาดอืมเหมือนอย่างที่เดาเอาไว้เลยสมกับเป็นท่านคาเลล่าอ่านเวทมนต์ซับซ้อนที่ถูกเขียนทับนั้นออกในนัดเดียวเลยนะคะแน่นอนเรียกว่าเป็นพื้นฐานเลยก็ได้ที่สำคัญคือจะทนได้หรือเปล่าเนี่ยสิคาเลล่าตอบคำถามของ เอส พี เช่นนั้นจากนั้นมิลิมก็บอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นข้าจะช่วยเสริมด้วยอีกแรงเพราะถ้าขืนปราสาทนี้ทลายลงไปละก็เฟจะต้องหัวเสียแน่ๆทันทีที่พูดเช่นนั้นมิลิมก็ชูมือขึ้นบนฟ้าจากนั้นม่านพลังของเกลโดเวทคุ้มกันของ เอส พี เสริมด้วยม่านป้องกันของมิลิมจึงแผงฤทธิ์ปกปักสามชั้นในคราเดียวทันใดนั้นก็มีคลื่นแห่งการเสื่อมสลายตกลงมาจากรอยแยกบนท้องฟ้าเห็นได้ชัดว่าเป็น Abyss Annihilation ที่คาเลล่าปล่อยออกไปนั่นเองเดี๋ยวนะนี่หรือว่าจะเป็นเฮ้ยเฮ้ยเอาอย่างนั้นเลยเหรอเฟสันนิษฐานด้วยสติปัญญาของตนว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นส่วนคาริออนนั้นคาดการถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ได้ด้วยสัญชาตญาณของตนเองมิดเลเองก็พึมพำช้าไปจังหวะหนึ่งว่าอย่างนี้นี่เองปัดเวทมนต์ของท่านคาเลล่าไปต่างภพแล้วเชื่อมโยงปากทางออกไหมบนหัวของพวกเราสินะเป็นการกระทำที่ไร้เหตุผลจริงๆสิ่งที่พวกเขาเข้าใจนั้นถูกต้องแล้วคนที่ยังคาดเดาสถานการณ์ไม่ออกมีเพียงกาบิรุแต่เรื่องนั้นช่วยไม่ได้เวทมนต์สุดแกร่งอันแสนจะภาคภูมิใจของคาเลล่าผู้ช่ำชองในเวทมนต์นั้นถูกโยนกลับมาแม้อธิบายไปก็ยากที่จะเชื่อการบอกให้ลองจินตนาการดูนั้นออกจะไร้เหตุผลเดิมทีการบอกว่านั่นเป็นสิ่งที่ทำได้ก็เชื่อยากอยู่แล้วอย่างไรเสียตอนนี้พวกเกลโดมีแต่ต้องพยายามต่อไปทุกคนเตรียมรับแรงกระแทกด้วยใจที่กังวลไม่นานนักก็เกิดแสงกระพริบรุนแรงก่อนที่แรงกระแทกแทบจะพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินจะมาเยือนมันคลายออกอย่างช้าๆและสงบนิ่งในที่สุดหลังจากการสั่นไหวหายไปคาเลล่าก็เปิดปากพูดมีตัวที่ทำแบบนี้ได้ด้วยแฮะถ้านี่เป็นเวทมนต์ของมิลิมก็ไม่รู้จะออกมาสภาพไหนแล้วคาเลล่ารู้สึกโล่งใจในที่สุด Abyss Annihilation ที่ปล่อยออกมาก็สลายลงได้สำเร็จเสียทีจากนั้นจึงพึมพำเล่นๆแต่กลับทำเอาคนอื่นๆที่ได้ยินหน้าถอดสีไปตามๆกันหนนี้อานุภาพลดลงมาเหลือต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จึงยังพอต้านไหว ถึงกระนั้นภูมิประเทศรอบปราสาทก็เสียหายหนักพอสมควรนอกจากถนนหลักแล้วสิ่งอื่นๆกลับไม่เหลือให้เห็นแม้แต่เงาเลยแค่คิดว่าต้องบูรณะสิ่งเหล่านี้ก็เป็นปัญหาชวนให้ปวดหัวทว่าเคราะห์ยังดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแต่หากว่านี่เป็นดาโกโนวาขึ้นมาเล่าจะเป็นอย่างไรว้าฮ่าฮ่าเวทมนต์ของข้าไม่ได้ควบคุมง่ายขนาดนั้นหรอกนะสงสัยที่ย้อนกลับมาจะเป็นแค่อานุภาพส่วนหนึ่งเท่านั้นแหละมิลิมบอกออกมาเช่นนั้นคาเลล่าจึงตอบด้วยความสัตย์จริงว่าถึงจะแค่ส่วนเดียวก็เถอะเป็นไปไม่ได้เลยที่พวกเราจะป้องกันมันไหวมันคืออะไรกันแน่นะเวทมนต์นั่นประกอบไปด้วยทฤษฎีที่ข้าไม่เคยรู้จักมาก่อนจะเขียนกฎขึ้นมาใหม่ก็เป็นไปไม่ได้เสียด้วยสิข้าไม่มั่นใจเลยว่าจะสามารถป้องกันมันได้ดีคาเลล่าตอบเช่นนั้นแม้เธอจะช่ำชองด้านเวทมนต์แต่เวทมนต์ของมิลิมนั้นจัดว่าอยู่ในมิติอื่นว่าตามตรงแล้วด้วยความที่เธอเคยประลองอานุภาพกันอยู่บ่อยๆจึงรู้ดีกว่าใครถึงความร้ายกาจของมันกาบิลุเองก็ปริปากถามว่าถ้าอย่างนั้นแปลว่าฝ่ายศัตรูปาเวทมนต์ของท่านมิลิมกลับมาไม่ได้ด้วยสินั่นเป็นการชี้เป้าที่เข้าท่าจริงๆกาบิลุนั้นหัวดีกว่าที่ใครๆคิดเขามีไหวพริบดีเลิศในมุมมองแบบนี้คนที่ตอบคำถามของกาบิลุก็คือมิลิมเธอบอกว่าเปล่ามันก็กลับมาได้ด้วยนั่นแหละเพราะคนคนนั้นใช้การบงการมิติได้จนถึงขั้นสมบูรณ์แบบเลยละความสามารถในการประมวลผลอาจจะเฉพาะทางแต่ถ้าเป็นเวทมนต์ที่มีทิศทางก็สามารถเปลี่ยนกระแสได้โดยไม่เกี่ยงคุณสมบัติอยู่แล้วคาเลล่าเองก็เห็นพ้องว่าข้าเห็นด้วยกับความคิดเห็นของมิลิมไม่อยากจะยอมรับหรอกนะแต่ถึงจะเป็นเวทมนต์ขนาดใหญ่และซับซ้อนเจ้านั่นก็น่าจะควบคุมได้โดยง่ายต่อให้เป็น nuclear flame เพลิงทำลายล้างที่มีรูปแบบการเคลื่อนไหวเป็นจุดๆก็คงคาดเดาจุดที่เวททำงานแล้วทำให้มันไร้ผลด้วยการตัดเอามิตินั้นออกมานั่นแหละถ้าเป็นเวทมนต์ที่ปล่อยออกมาพร้อมกันคงไม่มีเวลามาปัดทิ้งทั้งหมดแต่หากทำแบบนั้นก็จะไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสคาเลล่ารู้สึกเจ็บใจราวกับว่าตัวเองถูกช่วงชิงเอาทักษะอันช่ำชองสำหรับปีศาจที่เรียกว่าการอ่านเวทมนต์และการปะทะเวทไปอย่างไรก็ตามการที่ฝั่งศัตรูมีผู้เชี่ยวชาญด้านเวทมนต์มันก็นับว่ายุ่งยากต้องขออภัยอย่างสูงค่ะหากข้ารู้รายละเอียดเรื่องอินเซกเตอร์แล้วก็คงสามารถหยุดยั้งการกระทำอันตรายเช่นนี้ได้โอเบล่ากล่าวขอโทษแล้วก้มศีรษะเช่นนั้นไม่มีใครตำหนิเธอแม้แต่คนเดียวเอานะเรื่องมันจบไปแล้วใช่กลับกันเราลดจำนวนศัตรูไปได้โดยไร้ความเสียหายดูจากผลลัพธ์อย่างเดียวก็ประสบความสำเร็จครั้งใหญ่เลยมิลิมกับเฟบอกออกมาเช่นนั้นหนำซ้ำมิลิมยังบอกอีกว่าทุกคนปลอดภัยดีบ่นไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาที่สำคัญกว่านั้นตอนนี้เรามาคิดแผนการต่อไปกันดีกว่าอย่างที่ทั้งสองคนว่าเป็นความจริงที่การโจมตีของคาเลล่าทำให้กำลังรบของศัตรูลดลงไปเป็นจำนวนมากเพิ่มขวัญกำลังใจ ให้กับพวกทหารที่ไม่รู้เรื่องราวการบุกตีศัตรูในสภาพนี้ได้ประโยชน์กว่าการไล่หาผู้รับผิดชอบเป็นไหนๆหลังจากนี้ห้ามใช้เวทมนต์แล้วนะเฟกล่าวซึ่งคาเรล่าก็บอกว่าไม่มีข้อโต้แย้งใดๆคาเรล่าขานรับการตัดสินใจของเฟเช่นนั้นถ้าอย่างนั้นก็พุ่งชนแบบซึ่งซึ่งหน้าเลยดีไหมคาริออนกล่าวเช่นนั้นมิดเลเองก็ตอบว่าน่าสนุกดีนะครับมองไม่เห็นวี่แววของราชาฝั่งศัตรูเลยแต่ผู้บังคับบัญชาเหมือนจะมีแปดนายเท่ากับฝั่งเราพอดีข้าถือว่าใช้โควต้าหนึ่งต่อหนึ่งน่าจะดีหลังคาริออนแสดงความคิดเห็นในฐานะหัวหน้าผู้บัญชาการมิดเลก็พูดเรื่องไร้สาระออกมาเช่นนั้นคนที่ตามน้ำไปกับเขาก็คือคาเรล่าที่บอกว่าฮ่าฮ่าฮ่าน่าสนุกดีนี่นะถ้างั้นข้าจะจัดการกับไอ้จอมวางท่านั่นเองปลายทางที่สายตาของคาเรล่าจับจ้องคือเซสผู้นั่งอยู่บนหลังของอินเซกเตอร์แบบบินเพราะเป็นผู้นำขุนพลแมลงจึงดูน่าเกรงขามอย่างยิ่งขี้โกงถ้าถ้างั้นข้าก็จะในตอนที่มิลิมกล่าวเช่นนั้นเฟก็พูดว่าไม่ได้นะมิลิมเจ้านะเป็นพลเอกต้องคอยเตรียมตั้งรับให้พร้อมคาเลล่าก็บอกว่าใช่แล้วละเจ้าต้องเข้ามาช่วยถ้าเกิดพวกข้าเป็นอะไรไปพอทั้งสองกล่าวเช่นนั้นมิลิมก็ร้องงื้อออกมาแล้วบอกว่าเข้าใจแล้วเฟห้ามมิลิมที่คิดจะเข้าไปร่วมการรบเธอทอดสายตามองสมรภูมิพร้อมประกาศออกไปว่าเพราะงั้นข้าจะสู้กับไอ้มีปีกที่บินอยู่นั่นเองปลายสายตาของเฟก็คือด้วงดำบินได้หรือทอนนั่นเองพอคาเลล่าและเฟฝ่าเข้าไปในแนวหน้าพวกที่เหลือก็เริ่มลนลานถ้างั้นตัวข้าข้าน้อยและข้าคาริออนกาบิรุมิดเลทั้งสามคนปิปากพร้อมกันแล้วประสานสายตากันแม้ใครเร็วใครได้นี่นะคงไม่มีใครขานใช่ไหมคาริออนกล่าวมิดเลก็บอกว่าอืมงั้นก็ได้ข้าจะได้ออกอาละวาดแบบเต็มสูบหลังจากที่ไม่ได้ทำมานานสุดท้ายก็คือกาบิรุที่บอกว่าข้าน้อยเองก็เหมือนกันถ้างั้นเรามาแข่งกันตามปกติกันเลยไม่มีจังหวะให้หยุดแต่อย่างใดว่าแล้วทั้งสามก็บินออกไปจากปราสาทเพื่อสกัดกั้นศัตรูกองกำลังทหารเองก็ออกเคลื่อนไหวเพื่อเป็นตัวล่อให้กับพวกเขามหาสงครามได้เปิดฉากขึ้นโดยฉับพลันด้วยประการละฉนี้เองแล้วก็จบตอนที่สิบสี่ของนิยายเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วเล่มที่สิบเก้าหากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดเพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ติชมแนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย